สวัสดีชาว FC Mobile ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำคลิป full team ชาติอังกฤษนะครับผมอย่างที่รู้ๆกันแล้วนะครับตอนนี้ทีมชาติอังกฤษ ได้เข้าชิงยูโรกับสเปนนะครับผม แต่ผมเลือกเชียร์อังกฤษนะครับในวันนี้เลย มาทำ full team ทีมชาติอังกฤษนะครับ กับนักเตะ ที่ใช้จริงในยูโรครั้งนี้เลยนะครับที่ผมมี เนี่ยผมเลือกมา14ตัวนะ ตัวหลักๆคือ11ตัวจริงแล้วก็3ตัวสำรองนะครับผม ตัวหลักครบหมดนะฮะผมเลือกมาเป็นการ์ดสีน้ำเงินตัวนี้นะฮะ สวยดีนะ ผมจะไม่อัพเม็ดหรือเทนเลยนะครับผมจะ เล่นตามนี้เลยครับรับมาแล้ว สำหรับตำแหน่งนะครับผมก็จะใช้ เหมือนจริงเลยครับที่เขาเล่นทีมชาติอังกฤษเล่นจริงๆนะครับ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้า ตัวเดียวนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจัดตำแหน่งเลยนะครับผมตามจริงครับกองหน้าต้องเป็น เฮอริเคนครับผม จัดไป ต่อไปเป็นปีกซ้ายครับตัวนี้จะเป็นของโฟเดนนะครับ ฟิลโฟเดนครับผม จากตำแหน่งจริงที่เขาเล่นในยูโรครั้งนี้นะครับผม ส่วนปีกขวาครับ ชาก้าครับ ส่วน CAM นะครับผม ก็จะเป็นจูดบิลลิงแฮมครับตัวลุก กลางลุก playmaker ของเรา ส่วน ตัว CAM นะครับ CDM นะครับผม CDM ก็ หลักๆเลย ก็จะเป็นดีแคนไลท์ครับตัวนี้เลย แล้วก็อีกตัวนี้ก็จะเปลี่ยนบ่อยจนมาลงตัวที่ไมนูนะครับทีมชาติอังกฤษตอนนี้ ผมก็เลือกเป็นไมนูครับ CDM อีกตัว ส่วนแบ็กซ้ายครับผม ที่จริงแล้วเขาในทีมชาติครั้งนี้ก็จะเป็นทิปเปียนะครับพอลูกชอเขาเจ็บ แต่ในเกมทิปเปียเขาจะเป็นแบ็กขวานะครับผมก็เลยเลือกลูกชอแล้วกันเพราะว่าลูกชอเขาก็ได้ลงเหมือนกันนะ ตอนนี้หายเจ็บกลับมาช่วยทีมชาติได้แล้วนะครับผม ส่วน CM ครับ เลือกไปก่อนเลยครับ ตัวนี้ผมไม่ อ่านชื่อเขาไม่ค่อยได้นะขอไม่อ่านชื่อแล้วกันครับแต่ว่าตัวจริงทีมชาติอังกฤษครับเล่นดีมากครับตัวนี้ อีกตัวครับสโตนครับผม จากแมนซิตี้ครับเป็นตัวหลักในชุดนี้ครับผม ส่วนแบ็คขวาครับแน่นอนครับผม พอลวอลเกอร์ครับ ผู้รักษาประตูครับพิกฟอร์ดนะครับผม ขาดไม่ได้ครับตัวนี้ ทัวร์นาเมนต์ก่อนนี่ได้นักเตะยอดเยี่ยมผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมนะฮะ แล้วก็มีตัวสำรองด้วยนะครับ3ตัวนะครับ ตัวที่1ครับเป็นหน้าตัวสำรองครับผม วัตกิน แล้วก็โคพาเมอร์ปีกตัวสำรองตัวนี้ก็เก่งนะฮะ แล้วก็อีกตัวครับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับนี่ก็เป็นเล่นตำแหน่ง CDM ครับเป็นกลางรับ ก็จะได้ลงอยู่บ่อยๆครั้งนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้นะฮะ เกมแรกลงตัวจริงด้วย โอเคนะครับผมก็จะไปทำนายผลกัน ผมจะเล่นเกมเดียวนะครับถ้าอังกฤษชนะคืออังกฤษเป็นแชมป์ยูโรครั้งนี้ครับถ้าอังกฤษแพ้ก็คือไม่ได้แชมป์ครับ แต่ถ้าผลออกมาเสมอก็คือแบบ สูสีนะครับ 50-50 นะ เราต้องไปลุ้นของจริงกันอย่างเดียวนะฮะ <laughs> เป็นการทำนายนะเกมเดียวนะครับผมต้องบอกเลยว่าผมจะเล่นเกมเดียวเท่านั้นนะ เอาครับชะตากรรมทีมชาติอังกฤษอยู่ในมือผมแล้วครับตอนนี้ เราไปเริ่มกันครับ ผมจะเล่นแรง head to head นะแรงผมก็จะอยู่ประมาณ เนี่ย800,000นะเอาเรื่องอยู่นะ ก็อังกฤษก็ ไม่ได้เทรน
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
ไม่ได้อัพ เมดก็จะยาก หน่อยนะ โอเคไปลุยกันครับ
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
เต็มที่ นะผมเชียร์อังกฤษนะ ผมก็จะ ทำเต็มที่นะ
And if this game lives up to its billing, we're in for a riveting occasion.
มีกระตุก ด้วย <laughs> เอาแล้ว
It's England up against Ajax.
อ้าวเรา เคลียร์ก่อนนะ
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
ครับผม
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
ผม จะเน้นอย่างน้อย ต้องให้ได้ เสมอนะครับผมจริงจัง
It should be a cracking game, though.
นะ ผมต้องจริงจังนะครับทีมชาติอังกฤษอยู่ในมือผมทีมเราเป็นรองนะครับเปรียบเทียบนักเตะแล้ว
Saka, Kane.
ทีมเราเป็นรองไม่ได้เทรนไม่ได้อัพเม็ดนะ
Rice with it. It's neat passing, confidence on the ball.
โอกาสชนะก็จะยากหน่อยเราก็จะเน้นหน่อยนะฮะ
Declan Rice. Promising move this from England. Possession and patience, the watchwords.
ที่ชาก้าครับเปิดดูเนี่ยโอ้โห
And the attack coming to nothing.
อะไรครับเนี่ย
Cruyff.
ยังได้อยู่ครับผม ที่โฟเดน
And in the right position to make sure it didn't go all the way through.
ลูก ชอไหลที่ โฟเดนอีกทีแทงมาที่
Kane.
แฮร์รี่เคนโอ้โหยังได้อยู่ครับ
Now Harry Kane on the move.
แฮร์รี่เคนแน่นครับแน่นนะวนกลับมาครับที่โฟเดน
Shaw.
ชอ โฟเดนอีกที
Phil Foden. Rice.
จูดไหลมาที่ชาก้าโอ้โห
Superb defensive judgment to end the attack.
น่าจะ ทำจ่ายลูกโด่งนะพลาดครับอ้าวยังได้อยู่ครับ
Saka.
ชาก้า ชาก้าวน มาที่
Rice with it. Foden.
โฟเดน
Plenty of support here. Did well to clear it away.
Johan Cruyff.
ทำเต็มที่นะครับผม
Ronaldo on the ball.
ผมกลัวเขาสวนทีเดียวนะเพราะนักเตะเขา ผิวแล้วก็เขาเทรนมานะอัพเม็ดมาเราอาจจะต้องระวังนิดนึงต้องรอบคอบนิดนึงนะดูเห็นไหม
Chakvetadze has it. Ronaldo. Cruyff.
เฮ้ยเฮ้ย
Foden.
เกือบ ครับสวนดิ
Harry Kane. Bellingham.
ไม่ได้ ทีมเราเติมไม่ทัน นะ
Phil Foden now.
กลับมาครองบอลใหม่นะ
Guehi.
ตอนนี้ชะตา กรรมทีมชาติอังกฤษอยู่ในมือผมแล้วนะครับผม
And now Stones. Walker. And with that, the first half draws to a close.
โอ เคครับครึ่งแรกยังเสมออยู่ที่0-0ครับผม ตอนครึ่งหลังครับ ผม
Into the second half then. And these two sides are locked together.
เนี่ยเขามีโรนล โด
Just can't really choose between them at the moment.
R9 น่ากลัวนะ บอกเลย
Giorgi Chakvetadze.
เราก็ต้องเน้น
Suslov. This is Alaba.
หน่อย
Chakvetadze.
ดูครึ่งหลังมานี่เขาเริ่มจะเน้นครองบอลแล้วนะ
Top-class defending.
ตัดได้ที่ลูกชอที่จูดบิลลิงแฮม แฮร์รี่เคนคืนจูดอีกที
Jude Bellingham.
อ้าวกระตุก <laughs> ยังได้อยู่โอ้โห ตอกไข่ไปทีไม่ผ่านนะเฮ้ย
Cruyff.
ยังได้อยู่ คืนหลังมาที่พิกฟอร์ด
And the keeper taking charge of the situation.
เกือบไปแล้วนะ
Out of play for what will be an Ajax throw.
มีแหลกนิดนึงนะ โทษทีครับผมไม่เป็นไรนะ
Ronaldo.
สู้ กันต่อครับ
Did really well to get through.
เฮ้ย ดูอาร์ไนเขา
Oh, the angle didn't favour him, but not far away at all.
นี่แหละ นักเตะเขาพิ้วกว่าเราเราไม่ได้
Well, he nearly caught the keeper out there.
เทรนเปลี่ยนตัว สำรองหน่อยเว้ย
That was a really good attempt.
เปลี่ยนให้สมจริงนะ <laughs> วัดกินครับรอบรองชนะเลิศยิงประตูชัยครับตรงนั้นนี้ก็ต้องเปลี่ยนลงหน่อยเว้ย
Stones. Walker. Declan Rice. Foden.
จะได้ลงหรือเปล่า ดูขึ้นยากนะนักเตะ
Rice with it.
เรา
Harry Kane.
ไม่ได้เทรนไม่ได้อัพเม็ด
Well, potential danger.
มันก็จะยากหน่อยโอ้โห
Ronaldo.
โดนตัดจังหวะนี้ครับโยฮันครับ
Shaw.
ลูกชอยังไม่ลง ครับ
Rice with it.
แฮร์รี่เคนจูดบิลลิงแฮม
Now with Bellingham.
ไมนูออกมาที่ชา กะ
Well, we're inside the final quarter of an hour now.
ไมนูไหลเข้า กลางมาที่
Well, moving the ball impressively here. Well, pass after pass, maybe they can chisel an opportunity.
ริมเส้นมา ที่โฟเดนอีกทีครับ แฮร์รี่เคน ตวัดเข้าในโอ้โห
Well, it could be on for him here.
แน่นครับแน่นครับโดนสวนครับ เฮ้ย เอาให้อยู่โอ้โห นี่แหละครับ
Time running out, but they could yet win it.
ฮานายนักเตะเรา
Is this the moment? Well, sometimes you need inspiration from your goalkeeper.
โอ้ ดวงยัง
Well, he's pulled off a decent save there, but more importantly, they stay on level terms.
อยู่ครับทีม ชาติอังกฤษของเรา โอ้โห โอเคพิกฟอร์ด
Well, the corner too close to the goalkeeper that time.
โอกาสสุดท้าย ครับ ดูมันขึ้นยากครับนักเตะเราไม่
Shaw.
ค่อยวิ่ง
Phil Foden now.
ไม่ได้เทรน เม็ดก็ไม่ได้อัพ
Marc Guehi.
น่าจะ จบที่ตรงนี้
Well, adding up all the stoppages, we will have 2 extra minutes.
ครับ วัดกิน
And with that, the referee brings this match to an end.
โอเค
Both sides had their moments over the course of the 90 minutes, but it finishes in a stalemate.
ดูโป่ง แดงไปด้วยนะ ครับ สำหรับเกมนี้ก็ จบลงด้วยผลเสมอ นะครับแสดง
Stuart, what did you make of it all?
ว่านัดชิงนี่สูสี
Well, yes, Derek, probably not the best game.
นะ ผมอาจ
I don't think either team played to their full potential.
คิดว่าอาจน่าจะมี ถึงจุดโทษนะครับผม
The final ball was often lacking, and
โดยการทำนายของผมนะฮะ จะแม่นหรือเปล่าครับ <laughs> ผมว่าออกเสมอนะ ดูทรงละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โดยเฉพาะทีมชาติอังกฤษฟูลทีมแบบนี้คาร์ดมันสวยนะครับผม ถ้าเล่นเม็ดส้มเทน สุดเนี่ย ผมว่าเล่นได้นะ เก่งนะฮะ ไม่ต้องใช้ตัวท็อปก็ได้ใช้นักเตะพวกนี้ก็เก่งนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ